เอาไปพอละ เออ พอละ โอ้ ไม่ขยับขากล้อง โอ้ เวลา
ใหม่สิ
พอละ ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับแม่พวงนะคะเนาะ วันนี้แม่พวงป่นเห็ดนะนี่ ป่นเห็ดปวกด้วยจ้าเด้อ ค่ะ เป็นคนไทยกับว่าน้ำพริกเห็ดไหมจ้ะ บ้านเฮาก็ป่นเห็ดปวก นี่กำลังเห็ดแหละใหม่ๆจ้ะ ผักกับเป็นผักกระถินนี่ นี่ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเลยจ้ะเด้อ ป่นเห็ดอย่างเดียว มันนั่น มันกะทันหัน มันฟ้าว มันค่ำแล้ว มาจ้ะ มากินป่นเห็ดปวกด้วยจ้ะเด้อ นี่แม่จ้ะ คุยคำใหญ่ๆ แซ่บ เอา ลืมใส่ไมค์
เอาใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไร สรวด หน้าดำๆ ปลาก็ไม่ได้ยิน แซ่บ ป่นเห็ดปวกบ้านเฮา คุยคำใหญ่จ้ะ
ดีแล้ว ดีแล้ว ดี ข้าว
ไปเลย ไปลูกไปเลย
กินข้าวจ้า อยู่ข้างในเดี๋ยวเอา
จ้ะ หวานหวาน ป่นเห็ดปวก แม่พวงซื้อมากะละมัง เดี๋ยวมื้อสิแกงจ้ะ จดจ้ะ ไปธุระเบิดมื้อจ้ะ กำลังเข้าบ้าน ก็เลยป่นเห็ดอย่างเดียวก่อน แซ่บครับ เห็ดปวกออกใหม่พี่น้อง งามหลาย ไปข้างนอกเบิดมื้อ กำลังเข้าบ้าน เลย เอาไปเลยลูก เอาไปเลยครับ โอ้ย ขากล้องล้มจ้ะ เอาไปทางสุดแล้วจ้ะเด้อ ติดขัดเล็กน้อย ขายาวยาว หวานจุ้ยจุ้ย อะไรลูก เสียงแมวน้อยไหมจ๊ะ ก้นขางอยู่ไหน อะไรลูก หืม กินข้าวก่อนนะคะ โอ้ย เย้ อืม ทำไมลูก มะเขือเทศก็จะพอแก่เพิ่นไปเห็นสาโพด กินได้อยู่ คุยหยังสิจ้ะคุยยังไง อืม ตัวบางอย่าง กำลังออกเนี่ย พี่น้อง เห็ดปวกกำลังออกเนี่ย เขาเอามาขายเห็นไหมพวกมาเซา หวานจ่วยๆ เนาะ ได้กินสมใจอยากขนาดเลย อยากมันโดนอยากป่นเห็ดปวกพี่น้องเลย ปีนี้ได้กินขนาดเลย หมดแล้วพี่น้อง เก่งเป็นลิน เอาละค่ะ มื้อนี้เนาะแม่พวงก็มากินนั่นเมนูง่ายๆเนาะ เมนูบ้านง่ายๆพื้นๆบ้านๆบ้านเฮาเนาะ เขาฮ้องป่นเห็ดปวกไหมจ้ะ เห็ดปวกกำลังออกใหม่แม่พวงเลยสั่งซื้อเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆถ้าเป็นคนภาคกลางคนไทยก็ว่าน้ำพริกเห็ด น้ำพริกเห็ดปวกน้ำพริกเห็ดคนเหนือก็ว่าน้ำพริกเห็ดโคนเนาะจ้ะเนาะยำเห็ดโคนจ้ะบ้านเฮาก็เอิ้นง่ายๆป่นเห็ดปวกจ้ะแซ่บๆจ้ะเนาะค่ะเนาะมากินสู่พี่สู่น้องจ้ะเนาะแซ่บหลายฤดูกาลนี้เฮาก็ได้กินแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ซื้อกิน ของกินบ้านเฮามันถึงแซ่บเนาะจ้ะเนาะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้แม่พวงก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะเด้อที่พ่อแม่พี่น้องบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและเมืองต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้แม่พวงนะจ้ะเนาะมาอั่นมีกับเอากำลังใจให้แม่พวงมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่พวงนะจ้ะเนาะเพื่อแม่พวงสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้ะเนาะมื้อนี้แม่พวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะค่ะเด้อขอบคุณและสวัสดีค่ะ